ข้าจะไปใช้ยาที่อื่น แล้วข้าจะกลับมาหลังจากที่เสร็จสิ้นแล้ว ตุ้ม ปรากฏลมพายุและสายฟ้าที่เกรี้ยวกราดเช่นนี้ จิตวิญญาณการต่อสู้ระดับซวนขั้นที่เจ็ดนั่นทรงพลังอย่างแท้จริง ตอนนี้ข้าอยู่ในขั้นครึ่งของเขตแดนจักรพรรดิแล้ว พลังชีพภายในร่างกายของข้ากำลังควบแน่น ด้วยเหตุนี้ข้าจึงต้องการพลังชีพมากกว่านี้ เพื่อควบแน่นมันเข้าไปกับแกนกลางพลังชีพของข้า และทำการกระตุ้นและชำระล้างให้บริสุทธิ์ เพื่อที่ข้าจะได้กลายเป็นผู้บ่มเพาะในฐานะเขตแดนจักรพรรดิอย่างแท้จริง นอกจากการบ่มเพาะข้าต้องให้ความสำคัญกับร่างกายของข้าอีกด้วย ข้าไม่สามารถเสียเวลาอีกต่อไปได้อีกแล้ว ข้าคงต้องมองหาเคล็ดวิชาชะล้างร่างกายชั้นยอดเมื่อถึงเวลา สัมผัสศักดิ์สิทธิ์ ข้าโชคดีที่ปลุกมันขึ้นมาได้ หลังจากที่ข้ามาถึงขั้นเขตแดนจักรพรรดิเท่านั้น หากข้ามีฐานะการบ่มเพาะเพิ่มขึ้น แน่นอนว่ามันจะต้องยิ่งแข็งแกร่งขึ้นไปอีก และมันจะต้องเป็นประโยชน์ให้กับข้ามากยิ่งขึ้น หากว่าข้าเรียนรู้และใช้มันอย่างสมบูรณ์ ที่สำคัญตอนนี้ข้ามียาจักรพรรดิ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน เม็ด อาวุธระดับเซียนเทียน ห้าชิ้น นอกจากนั้นก็แกนกลางสัตว์อสูรจักรพรรดิ สามร้อยหกสิบ ชิ้น และศิลาเขตแดนลึกลับอีก ห้าร้อยสี่สิบ ก้อน สิ่งของทั้งหมดนี้สามารถแลกเป็นยาจักรพรรดิได้จำนวนมาก บางทีมันอาจจะทำให้จิตวิญญาณต่อสู้ของข้าไปถึงขั้นเก้าระดับซวนก็ได้ ในระหว่างที่เจ้าหญิงกำลังพักรักษาตัว ข้าควรใช้เวลาในการฝึกฝน และเมื่อกลับไปที่นิกายจิตวิญญาณเร้นลับแล้ว ข้าจะนำสิ่งของทั้งหมดนี้ไปแลกเป็นยาจักรพรรดิ ข้าอยากจะรู้จริงๆ ว่าจิตวิญญาณต่อสู้ของข้าจะพัฒนาขึ้นได้อีกหรือไม่ แปดวันต่อมา ฟึบ นานเอ๋อ ผู้นำตระกูลเป่ย เป่ยเล่เซี่ยวได้นำสมาชิกตระกูลเป่ยมาโจมตีพวกเรา ตระกูลฉิน อย่างไรก็ตามด้วยค่ายกลที่วางไว้ของเจ้าหญิงเหมียวเหมียวทำให้พวกเราปลอดภัยดี ดังนั้นเจ้าไม่ต้องกังวลไป ตระกูลเป่ยคิดว่าพวกเขาไร้เทียมทานหรือยังไงกัน ถึงได้กล้าโจมตีตระกูลฉินของข้า ตอนนี้ตระกูลเป่ยก็เป็นตัวอย่างให้กับอีกสามตระกูลในสี่ตระกูลใหญ่แล้ว อย่างไรก็ตามสี่ตระกูลใหญ่คงจะไม่สามารถทำอะไรตระกูลฉินไปได้อีกสักพักใหญ่ เดิมทีข้าวางแผนที่จะเดินทางไปที่ตระกูลฉินเพื่อพักผ่อนสักระยะ หากว่าเกิดเรื่องเช่นนี้ข้าคงยังไม่สามารถกลับไปที่ตระกูลฉินได้ เพราะความปลอดภัยของตระกูลต้องมาก่อน ทันทีที่เจ้าหญิงเหมียวเหมียวพักฟื้นเสร็จ เราคงต้องเดินทางตรงกลับไปยังนิกายจิตวิญญาณเร้นลับเลยสินะ ฟึบ ฉินหนาน ข้าพักฟื้นเสร็จแล้ว พวกเราไปกันเถอะ ห้าวันต่อมา ฉินหนาน ที่นี่คือนิกายจิตวิญญาณของเจ้าอย่างนั้นหรือ ช่างอ่อนแอยิ่งนัก มีผู้บ่มเพาะในฐานะบรรพบุรุษเพียงผู้เดียวอย่างนั้นเองหรือ หากเป็นเช่นนี้ เจ้าก็คงไม่ต้องหวาดกลัวผู้ใดอีกต่อไปแล้วล่ะ สัตว์อสูรบรรพบุรุษหลงหูพยัคฆ์มังกร กลายร่างเป็นมนุษย์ ฉินหนานนิกายจิตวิญญาณเร้นลับแห่งนี้หาได้น่าสนใจอีกต่อไปไม่ ตอนนี้เจ้าอยู่ในขั้นครึ่งของเขตแดนจักรพรรดิ แถมยังมีจิตวิญญาณการต่อสู้ในระดับซวนขั้นที่เจ็ด เจ้าสามารถมุ่งหน้าไปยังพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์สองแห่งของเขตตอนล่าง สามารถขอพวกเขาเป็นศิษย์ได้อย่างง่ายดาย พื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ ทวีปชางหลัน แบ่งออกเป็นพื้นที่เขตตอนบนและตอนล่าง พื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ของเขตตอนล่างถือว่าอยู่บนจุดสูงสุดของลำดับชั้นปกครอง และสถานที่ที่เหล่าอัจฉริยะของพื้นที่ตอนล่างรวมตัวกันอยู่ ทันทีที่ข้าแยกสมบัติแล้ว ยกระดับจิตวิญญาณการต่อสู้และจัดการเรื่องบางอย่างเสร็จสิ้น ข้าจะไปเยี่ยมเฒ่าตาลและปรึกษากับเขาเรื่องนี้ พื้นที่ชั้นในที่อยู่อาศัยที่หนึ่ง ชิงเสวี่ย ตอนนี้ข้าอยู่ในขั้นเขตแดนจักรพรรดิตามที่สัญญาแล้ว ในที่สุดเราก็จะได้แต่งงานกันเสียที เออ อะไรอีก หรือว่าเจ้ายังคิดถึงเจ้าฉินหนานนั่นอยู่อีกหรือ หากไม่ใช่เพราะว่าเจ้าขอไว้ ข้าคงจะฆ่าเขาทิ้งไปนานแล้ว ไม่ว่าเขาจะคุกเข่าขอร้องข้าก็ตาม ข้ารู้แล้ว ข้าจะแต่งงานกับเจ้า เจ้ามั่นใจได้เลย อีกไม่กี่วันนิกายจิตวิญญาณเร้นลับจะอยู่ภายในการปกครองตระกูลโอหยางของข้า เจ้าควรที่จะซื่อสัตย์ต่อข้า เพราะคลื่นแห่งการเปลี่ยนแปลงกำลังจะมาถึงในไม่ช้านี้ ฉินหนานกลับมาแล้ว ดี ครั้งนี้ข้าจะสอนบทเรียนที่เขาจะไม่มีทางลืมมันไปได้ตลอดชีวิต ด้วยตัวของข้าเองเลย ฉินหนาน หอเกียรติยศ เจ้าคือผู้ทำภารกิจสำเร็จอย่างนั้นหรือ?